ม่วงสีม่วงม่วงสีบลัคกี้สิน่ายเลยใช่ชมพูม่วงอีกนะเขาจะชอบสีม่วงไม่รู้เป็นอะไรมิกินี่ใหญ่อันนอจีบองจีบองวะจีบองวะก็เรียกว่าลูกให้ก็เลยอีกอันอีเจ้ไหน あれ、大きいすぎるかな、ね、待って、14時ちょっと、ちょっと、ちょっと、見てちょうどいいうん、ちょうどいいかもじゃいいや,いいやもういいや、こっち、うん、ここスカートはいっぱいある、うちウェイもいっぱいあるあの、レッキングだけいいや終わり

大きくないの？大きくないですね。かわいくないでしょこれは。かわいい。あ、っ、格好いくの？これ。格好もっといくの？これじゃない？ももっと。 จะพอนี้จะใส่เด็กเล็กนะฮะฉันจะวางตรงแถมนี้ไม่กี่ใส่ไม่ได้นะฮะอือนี่จะหาเะะสื้อให้พี่กิอ๋อนี่นี่ตอนนี้ それがいいね、いいね、いいね、いいね <laughs>、いいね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 、 お菓,子やろうお菓子いらないの ก uh, ี่บอกว่าอยางไ้เรื่องแต่งหน้าของเด็กเหนไหเนาะอ่ะอ่ะตัดอะไรเออเอาะ